วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองถึงยังท่าอากาศยานนราธิวาสตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส โดยมีกองทหารเกียรติยศแม่ทัพภาคที่สี่ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้าผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าผู้อำนวยการท่าอากาศยานนราธิวาสข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆจิตอาสาและประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาสและศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาส ซึ่งจังหวัดนราธิวาสได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้จัดสร้างเสาหลักเมืองและศาลหลักเมืองประจำจังหวัดบริเวณลานวัฒนธรรมศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่หนึ่งเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อเมืองนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลของจังหวัดนราธิวาสและบ้านเมืองรวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นยันทรงม้วนแผ่นยันทรงสวมแหวนนพรัตน์ที่ม้วนแผ่นยันแล้วพระราชทานคืนให้แก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่ออัญเชิญไปยังศาลหลักเมือง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าภายในศาลหลักเมือง เสด็จขึ้นเกยแล้วทรงบรรจุแผ่นยันลงที่หัวเม็ดทรงมันแล้วทรงสวมยอดหัวทรงมันที่ยอดเสาศาลหลักเมืองทรงพระสุรายทรงเจิมทรงปิดทองทรงผูกผ้าสีชมพูทรงคล้องพวงมาลัยเสาหลักเมือง เสร็จแล้วเสด็จลงจากเกยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลหลักเมือง เสาหลักเมืองทำจากไม้สองชนิดคือต้นไม้สักทองจากจังหวัดแพร่อายุประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามปีมีขนาดเหมาะสม ตามจดหมายเหตุศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ความสูงตั้งแต่พื้นดินขึ้นไปถึงปลาย สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ความยาวตั้งแต่พื้นดินลงไปใต้ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร และต้นไม้ราชพฤกษ์จากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อสอดไส้แกนไม้ลงในแกนกลางไม้สักทองซึ่งมีพิธีพุทธาภิเษกและอัญเชิญเสาหลักเมืองมาประดิษฐานตามโบราณราชประเพณีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า สำหรับศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาสออกแบบโดยสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรและสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาส เป็นศาลหลักเมืองจัตุรมุขทรงปราสาทยอดเจดีย์เก้ายอดตัวอาคารเป็นหินอ่อนแกะสลักมีประตูเข้าออกทั้งสี่ทิศตั้งอยู่บนฐานประทักษิณสี่เหลี่ยมย่อมุมความสูงจากฐานถึงยอด ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบหก เมตร ภายในเป็นฝ้าเพดานแปดเหลี่ยมมีภาพจิตรกรรมจักรราศีโคจรรอบเสาหลักเมืองล้อมรอบด้วยภาพเขียนสีเทวดาประจำทิศทั้งแปด นอกจากนี้ทางจังหวัดยังได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศาลหลักเมืองให้มีความโดดเด่นสวยงาม โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จซึ่งต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องด้วยความจงรักภักดี